สวัสดีครับทุกคนเนาะ พี่ๆ ทุกท่านทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้าวแลงมาเนี่ยมีข้าวเหนียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ อันนี้ต้มหมากอันหยังเกาะเขาฮ้อง ถั่วแระนะ ถั่วแระ แล้วก็หมูปิ้ง อีกเมนูหนึ่งตำหมากถั่วพ่อแม่พี่น้องนะ ตำหมากถั่ว ตำหมากถั่ว แล้วก็ขนมจีน ข้าวปุ้น อาหารเมนูบ้านๆ นะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ นี่ก็เป็นข้าวปุ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยุบกับตำหมากถั่ว อาหารพื้นบ้านนะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกับปลา ยุบตำหมากถั่วนะ ตำหมากถั่วเผ็ดๆ อาหารยามแลง มีแค่นี้พ่อแม่พี่น้อง กินง่ายๆ อันนี้ก็ปิ้งเอาเองเด้อเนี่ยนะ หมูแดดเดียวนะ กับตำหมากถั่วเนี่ย ผลไม้ กับข้าวมื้อเย็นเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินนอน ของเต็มจิบ ผู้ใดแน่เคยกินหมากถั่วแระพ่อแม่พี่น้องนะ ต้มหมากถั่วแระ
มื้ออื่นหาดูสิ ย่างใส่กินก่อน
มันเนาะ บ๊ายบาย จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ขอบมกขอบใจหลายเนาะ พี่น้องป้องปายสุขทุกคน แม่บ้านเพิ่นกำลังกินข้าว มาเด้อครับเด้อ สุขทุกคน พี่น้องป้องปาย
แซ่บ
เป็นจั่งใด ตำหมากถั่วแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
ตำเองนะพ่อแม่พี่น้อง หมูปิ้ง หมูปิ้ง หมูแดดเดียวเนาะ นี่ก็เพิ่นหมักเองเฮ็ดเองเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เขาข้าวปุ้น เอาข้าวปุ้นยุบตำหมากถั่วนั่นน่ะ
น้องแซ่บเด้อ
มาเด้อครับเด้อ สุขทุกคน ยุงกะหลายพี่น้องเอ้ย ยุงโพๆ